นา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 คนคนคน
วันนี้ปู่มาที่บริเวณที่จะขึงอวนตั้งแต่ สี่โมงกว่าๆนะครับ มาแต่หัววันเลย คิดดูนะครับ คนแก่อายุหนึ่งร้อยหกปี กับเรือเหล็ก ลำ ถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กหนักอึ้งเลยครับผมเคยพายมาแล้ว ทำหน้าที่ วางอวนมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง ค้ำถ่อมือเดียวนะครับ โอ้ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว วางปากเดียวเหรอครับ วางปากเดียวเหรอ
อ่านเรื่อง
ปู่เหนื่อยไหมเนี่ย
ฮะ
เหนื่อยไหม
เลย
เหนื่อยเหรอ
อ่านอยู่ในลึกเนี่ย
อ๋อปลาอยู่ในลึก
เดี๋ยวพอมืดไปขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวปู่วางเสร็จแล้วปู่ทำอะไรครับ
ไม่ทำละ
เฝ้า
เรา
จอดนอน นอนตรงไหนครับฝั่งโน้นเหรอ อ๋อ
เราร่มร่มต้นไม้
แล้วปู่ไปดักไว้แล้วปู่ไปกู้ตอนกี่โมงครับ
ก็มืดมืดนอน
มืดมืดเหรอ ทีหนึ่ง
แล้วทีนี้ก็เช้าเก็บ
เช้าเลย
ตีสามเก็บแล้ว
เก็บแล้ว แล้ว
กลับ
กลับเลยหรือเปล่าเก็บแล้ว
กลับอยู่นั่นแหละ แต่ได้ปลาก็ปลาขึ้นไปขาย ถ้าไม่ได้ปลาก็กินน้ำเต้าหู้กัน
กำลังจะไปดูปู่กู้อวนรอบแรกครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าครับ เกือบเกือบสามทุ่ม
แต่ปูมองเห็นปลาเลยมองมันมีไฟไหมอะ มืดแล้วอ่ะ
เห็นเห็น ปลดปลาเนี่ยลำอวนเนี่ย
เนี่ยมองเห็นแล้วมันมืดตื้อเนี่ย
เห็นไม่ต้องห่วงอ่ะ ก็เองน่ะจะเห็นแล้ว ดักปลาโน่นกันด้วย ได้ตรงนี้
อ่า
ได้แล้วโง่เลย
หม้อหนึ่งพรุ่งนี้เอาไปขายปะ
มันได้ตรงนี้ไข่ไงเดี๋ยวดักปลาตรงนี้อีกทีมาส่งไง
จะไปดักที่ไหน
ของนั้น ล่าง ทำอวนแล้ว
อืม
จัดอวนเรียบร้อยแล้ว นี่มันได้ตรงนี้ได้อีกจะต้องนี้ก็ได้ได้อัดเนาะ
อืม
ไปกินน้ำเต้าหู้กันปะ
ขึ้นยังไงเนี่ย
ฮะ
แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
ขึ้นได้ ปลา
เออขายยังไง ไม่จำเพาะไอเนี่ยขายยังไง
เอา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 
พอละ
เอาละ
เออ
สิบห้าบาทเลย
สิบห้าบาทใส่เอาให้ยี่สิบเลย
ขายกิน
กิโลเท่าไหรกิโล
ไม่มีกิโลเลย
อ๋อ
นะขาย
เหมากันเหมากันหมดนะ
ตัวอะไร
เมาก็หมดไปเลยเมากันไปทีเดียว
เท่าไหร่นะ
หมดเดียวเท่าไหร
เอาเอาเจ็ดสิบบาทไป
ไหน
หมดเนี่ยเอาเจ็ดสิบไป
เจ็ดสิบบาท
เอาไม่แพง
อ้าวอ้าว
ถุงอยู่ไหนจะลุง
เอาไม่มีอะไรใส่
ไม่มีอะไรใส่
เดี๋ยวจะเอาถุงมาให้ถุงอยู่นู่น
เออเดี๋ยวเอาถุงมา เออหยิบมาก็ได้ ขายก็ขายไป
น่าสงสารลุง
ไปซื้อปลาก็ซื้อกันไป
หายไปเป็นเดือนเนี้ย
อ๋อไปแล้วนะ
ขายหมดแล้วปู่
เออ
ขายหมดแล้วเหรอ
เออ ฉันขายเดี๋ยวเดียวหมดปลา ขายอย่าให้แพงสิ คนจะได้กินลง แพงแล้วกินไม่ลงอ่ะ
เออ
นะ
ปู่ขายถูกมากเลยอ่ะ
ฉันใจดี เวลาซื้อปลาเอาไป เอาไปให้พอหม้อมันได้ชาใส่กัน ไม่ต้องพูดราคาแต่ไม่ได้พูด ไม่ได้ตีเอาไปเลย
แล้วแต่เขาให้
ให้เขาให้เอง ให้ สุดจะเต็มใจให้นะแพงถูกอะไร หาว่าปันกันจริงเท่านั้น
หามาปันกันกิน
ให้มา
ปู่ปู่คิดแบบนั้นคนอื่นเขาไม่คิดแบบปู่แล้วสิ
อ่านั่นคือถึงว่าซื้อมันไม่ลง
เวลาปู่ไปซื้อของคนอื่นไม่เห็นเขาคิดแบบปู่เลย
ฉันไม่เอาฉันคิด อกเขาอกเราเหมือนกันของแพงอะ ของแพงก็กินไม่ลง เข้าใจไหมแพง เอาไม่เอาไม่ได้ซื้อไม่ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราไปขายคนอื่นก็ถ้าเราไปขายแพงเขาก็ซื้อไม่ลง
ฉันดูว่าฉัน ในใจฉัน เท่าไรจะซื้อได้เท่าไรจะถูกขายราคานั้นไม่เอาไปขูด
ไปไหนต่อเนี่ยปู่อะ
ไปกินนั้นเราไปเรื่อยอะกินก่อนกินก่อน
ไปอยู่ไหนมา
ไปอยู่บ้าน
อยู่บ้านท่ายางเลย
ท่ายาง
แล้วแล้วแล้วเรือไปไหนอะ
เหลือต่อนี่แล้ว มาวันนี้หาปลาได้ แปดสิบบาท
ยังมาหาปลาอีก
มามาอย่าหาปลาด้วย
เออ
เขาบอกเลี้ยงไม่เอาตังค์
เฮ้ยสองคนละ เอา
แกไม่ยอมเดี๋ยวสองคนสองคนไม่ได้เดี๋ยวแกโกรธแกโกรธแล้วแกเดินฝั่งนู้นเลยแล้วก็ไม่มา
ให้มันให้มันหมดละ หมดตังค์แล้วสบายดี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องกิน
ที่ไม่เอาตังค์แกแกยอมไหมฮะ
แกไม่ยอมค่ะ
ทำไมครับ
แกว่าเนี้ยของซื้อขายต้องเอาตังค์แก
แล้วฮะ
แกจะเดินฝั่งนู้นเลยแกจะไม่เข้าร้านเลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะ
ไม่เข้าร้านเลย
แกโกรธ ไม่เอาตังค์แกไม่ได้
แกงอนเพราะมันมีร้านอยู่ข้างๆก็ไปกินร้านนู้นแต่ถ้ามีใครเลี้ยงแกก็เอานะแต่ถ้าเราให้แกฟรีๆแกไม่เอา แกไม่กินหรอกแกไม่ยอมต้องเอาตังค์แกแกถึงจะมากิน
แล้วถ้าเขาไม่เอาตังค์อะปู่
เออเมื่อเช้าฉันคืนให้ให้ ไม่ให้ไม่มากิน
ทำไมอะ
เรากินกันสองคนนะ
อ่า
ไม่เอาตังค์ฉันไม่มากิน
ทำไมอะ
เกรงใจไม่เอา ไหนจะต้องล้างชามไหนจะต้องตักมาให้พวกเรากิน
เออ
ใช่ไหมของเขาขายเราก็รู้อยู่
ใช่
กินฟรีแล้วฉันไม่อยากกิน อายอายอาย
อายอ่า
อาย
อาย
อายก็
เอออายเขา